สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะขับรถไปแล้วก็ เอาโทรศัพท์ติดไว้ตรงที่ หน้าอกนะครับผม แล้วก็ เสียงมันอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับผม มีหลายคนนะครับถามเข้ามาเมื่อคืนผมก็ไล่ตอบคอมเมนต์ประมาณน่าจะ 30-40 ไม่ใช่ 30-40 คอมเมนต์นี่ ประมาณ 30-40 ข้อความนะครับที่ผมตอบนะครับ แล้วก็ บางส่วนก็ยังตอบไม่หมดเพราะว่า มันช้านะครับเมื่อวานนี่ไม่รู้เป็นไรเน็ตผมช้ามากเลยก็เลยไม่มีเวลาตอบนะครับ นั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบนะครับผมสำหรับคนที่ผมยังไม่ได้ตอบเนาะ ก็เยอะมากๆนะครับ มันแล้วผมก็หลายประเด็นด้วยเนาะผมก็ทำหลายอย่างด้วยเนาะช่วงนี้ก็เลยมีคนถามเข้ามาหลายอย่างนะครับทั้งเรื่องรถด้วยแล้วก็เรื่อง การเทรดด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนมากก็จะถามเข้ามาเรื่องรถมากกว่านะครับว่าวิ่งซับไหนราคาเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงประมาณนี้เนาะ หลายๆคนก็คงอยากจะรู้ข้อมูลอะไรพวกนี้แหละนะครับ ก็ ผมพูดหน้าไมค์ไม่ได้นะครับเรื่องพวกนี้นะครับเรื่องราคาเรื่องอะไรพวกนี้มันก็ จริงๆอะ ใจผมว่าอยากจะพูดนะเพราะว่าผมคิดว่าพูดไปมันก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกเพราะว่า นายจ้างก็รู้อยู่แล้วว่า เขาจ้างราคาเท่านี้เราจะเหลือเท่าไหร่ครับ เรามีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนอะไรเท่าไหร่เขารู้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเขากดเราไม่ให้เราโตแค่นั้นเขากดเราไม่ให้เราได้กำไรแค่นั้นเองเขากดเราเพื่อที่เขาจะได้ อยู่ได้ในช่วงที่ ภาวะเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้นะครับ ใครตัวใหญ่กว่าคนนั้นก็อยู่รอดนะครับ คนไหนที่ตัวเล็กคนนั้นก็รับ สภาพไปนะครับประมาณนั้นนะครับ ใครที่มีทุนมากกว่าก็อยู่ได้ใครที่มีอำนาจ ที่จะ กดให้คนอื่นอยู่ใน กำมือของตัวเองได้ ก็ทำกันไปนะครับก็ประมาณนั้นนะครับมัน ก็เป็นวัฏจักรธรรมดาอยู่แล้วนะ ยิ่งงานขนส่งแบบนี้มันก็ เป็นวัฏจักรอยู่แล้วนะครับ ราคางานก็กด ต่ำลงให้สุดนะครับ ต่ำเท่าที่จะต่ำได้นะครับกดให้สุดนะครับ พอกดสุดแล้วเนี่ยเมื่อไม่มีรถวิ่งก็ ง่ายๆเลย นะครับเพิ่มราคานะครับพอเพิ่มราคาคนรู้ว่าเฮ้ยที่นี่ราคาดีก็แห่กันมานะครับ ไปดาวน์รถไปซื้อรถอะไรกันมาก็ตามนั้นนะครับผม พอเรามีงวดรถมีอะไรเสร็จแล้วก็ ติดหนี้แล้วนี่นะครับ เขาก็ค่อยๆดั้มราคาลงมาค่อยๆทำลงมาค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ สไตล์ครับมันเป็น sideway มันเป็นกราฟมันเป็น เขาเรียกอะไรนะครับ ถ้ารู้จักกราฟเหมือน ถ้ารู้จักกราฟเหมือนผมอะจะรู้ว่าจริงๆอะมันก็เปรียบเสมือนกราฟแหละครับ มันก็มีขึ้นแล้วก็มีลงมีขึ้นแล้วก็มีลงมันเป็นวัฏจักรนะครับ ซึ่งคนที่ทำเนี่ยเขาก็รู้ดีนะครับ ถ้าเราเข้าใจมันเราก็จะเข้าใจมันแบบนี้แหละครับแบบที่ผมพูดนี่แหละนะครับ มันง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรเลยยิ่งงานขนส่งเนี่ยเป็นอะไรที่ ง่ายมากๆเลยนะครับแต่ว่าคนที่ทำอยู่ไม่ง่ายนะครับ คนที่ตามระบบไม่ง่ายนะครับเพราะว่าคนที่ตามระบบเนี่ยแบกรับค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอเราเป็นหนี้เรามีรถเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมทีนี้ทำไงครับ กลืนก็กลืนไม่เข้าคายก็คายไม่ออกนะครับรถก็ดาวน์รถก็ผ่อนมาแล้วผ่อนด้วยงวดก็สูงด้วย ก็กดราคาจะไปต่อจะไปที่อื่นก็ไม่มีทุนไม่มีกำลังแล้วนะครับ ถ้าจะไปเริ่มงานที่อื่นมันก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆก็ต้องไปเจอเครดิตอีก งานเครดิต45วัน15วันมั่ง บางที่ก็60วันมั่งนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องของเครดิต เงินที่เราจะได้แค่นั้นเองครับมันอุปกรณ์อีกครับ บางคนวิ่งจากงานตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยแล้วไปวิ่งงานพวกงานเหล็กอะไรพวกนี้ก็ต้องไปซื้อผ้าใบซื้อโซ่ซื้อสเตย์ซื้อ นู่นซื้อนี่อุปกรณ์พวกนี้ก็รวม แพงๆทั้งนั้นครับไม่ใช่ถูกๆนะครับ ก็หลายอย่างนะครับ แล้วต้องปรับเปลี่ยน การใช้ชีวิตอีกนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บางทีคน วิ่งงานอยู่ปทุมธานีอย่างผมเนี่ยไปย้ายวิ่งไปวิ่งแหลมฉบังเนี่ยนะครับ คุณภาพชีวิตของครอบครัวก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปอีกมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ นี่แหละคือเวลาที่เราจะตัดสินใจซื้อรถเนี่ยก็ คิดดีๆครับผมคิดดีๆว่า ราคางานที่มันถูกทุกวันเนี่ยมันก็เป็นวัฏจักรนะครับมันก็เป็นกราฟเป็น pattern ของมันนะครับผมจะพูดยังไงดีอ่ะคือมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมสังเกตดูถ้าที่ไหนราคางานดีๆอ่ะนะครับ ราคางานดีอ่ะ มันมีอยู่ไม่กี่ที่นะครับ ผมว่าในปัจจุบันนี้น่าจะมี ไม่เยอะหรอกนะน่าจะประมาณ 20% นะครับ อีก 80% น่าจะเป็นอีกประมาณสัก 40% เนี่ยน่าจะเป็นราคางานแบบกลางๆพออยู่กันได้อะไรเงี้ยนะครับ ส่งรถแล้วก็เหลือเดือนไม่กี่หมื่นหรอกนะครับ แล้วก็จะมีงานที่แบบว่า วิ่งแล้วหลุบๆโผล่ๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ดันๆลุ่มๆดอนๆกันไปอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 40% นะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็มีงานที่แบบ ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เท่าที่ผมเห็นงานนะราคางานหลายๆที่เลยที่อื่นแล้วก็คุยผมเป็นคนชอบคุยอยู่แล้วนะครับชอบถามอยู่นู่นนี่อยู่แล้วนะครับ ส่วนเขาจะพูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ยมันอยู่ที่บางครั้งก็อยู่ที่ตัวเราครับว่าเราวิเคราะห์ข้อมูลที่เขาให้มาได้มากน้อยได้มากขนาดไหนครับมันก็อยู่ที่ประสบการณ์ของเราด้วยนะ ว่าเราเจออะไรมามั่งเราผ่านอะไรมามั่งเหมือนกันนะครับก็คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดมันจริงหรือไม่จริงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดวิเคราะห์แยกแยะค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ แล้วก็ไม่คิดเข้าข้างตัวเองนะครับบางคนคิดเข้าข้างตัวเองนะครับโอ้ราคางานแค่นี้ สมมตินะผมสมมตินะ ไปกรุงเทพเชียงใหม่ 14,000 รถน้ำมันบอกว่าถ้าใช้รถประหยัดน้ำมันหน่อยเฮ้ย วิ่งได้นะวิ่งได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ขับให้มันประหยัดหน่อยแต่ความเป็นจริงผมอยากจะบอกว่า เราจะขับรถให้มันประหยัดน้ำมันเนี่ย โหถามว่าขับได้ไหมมันขับได้นะ แต่ว่า งานที่เราได้มาเนี่ย บางครั้งเนี่ยงานเชียงใหม่เขาออกกัน 4 โมงเย็น ไม่เกินเนี้ย 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นเนี่ย แต่บางทีบางจังหวะบางวันเนี่ยเราได้งานไปนู่นออก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ย แล้วเราต้องส่งงานประมาณสักไม่เกิน 10 โมงเช้าอะทำไงอะ ก็ต้องเหยียบสิครับ ถ้าไม่เหยียบก็ไม่ต้องนอนยิ่งวันนั้นถ้าเกิดว่าสภาพร่างกายเราไม่พร้อมนะ แบบวิ่งงานมาแล้วก็ยังคนเรามันไม่ได้พร้อมตลอดหรอกครับมันไม่ได้มาแบบเต็มร้อยตลอดหรอกคนเราอะนะครับต่อให้นอนมายังไงก็ช่างบางครั้งอะมันไม่เต็มร้อยหรอกนะครับ มันก็ต้องมีจอดพักจอดนอนบ้างระหว่างทางนะประมาณนั้นนะ พอเจองานอย่างนี้เข้าไปออก 4 ทุ่มเนี่ยโอ้โหต้องตาตั้งเลยทีนี้นะครับ เหยียบสิครับ 70-80นะครับตลอดทางนะครับ เพื่อที่จะให้มันทันนะครับถ้าไม่ทันก็นอนอีกคืนนึงก็ขาดทุนนะครับ ก็ขาดทุนนะ ขาดทุนยังไงก็เราไปไม่ทันก็รอลงอีกคืนนึงก็ขาดทุนนะครับแทนที่เราจะได้ตีรถกลับมาแล้วมารับงานอีกเที่ยวนึงก็กลายเป็นว่าเราต้องนอนอีกคืนนึงแล้วก็ เสียเวลาขับรถกลับอีกวันหนึ่งครับ แทนที่เราจะได้กลับมาถึงเราไปถึงตอนเช้าใช่ไหมลงของเสร็จ 10 โมงเที่ยงเราตีรถกลับแล้ว ประมาณเที่ยงคืน อย่างช้าก็ประมาณเช้าแล้วกันนะ เช้าเราถึงแล้วแทนที่เราจะได้รับงานแต่พรุ่งนี้แต่ถ้าเกิดเราไปไม่ทันเช้าเรายังอยู่เชียงใหม่เลยกว่าจะได้ลงของกว่าจะอะไรเสร็จก็ประมาณเที่ยงตีรถกลับมาก็เที่ยงก็กลายเป็นว่าเราต้องไปนู่นเลยกลับไปอีก นะครับก็เสียเวลาไปนะครับผม แต่ค่างวดค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันไม่ได้รอเราครับนั่นแหละคือการขาดทุนแบบ ว่า ถ้าเราไม่รีบเราก็ขาดทุนถ้าเรารีบเราก็ขาดทุน ก็เลือกกันเอาแต่ถ้ารีบแล้วมันทันมันก็โอเคเราก็ขาดทุนแต่ว่าเราก็ยังรีบกลับมารับงานได้ ประมาณนั้นนะครับ หลายๆคนคิดเข้าข้างตัวเองนะครับเรื่องนี้นะครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ย เนี่ยซื้อรถที่ประหยัดน้ำมันเราก็ขับให้มันประหยัดน้ำมันได้นะครับ ขับ เลี้ยงไปเรื่อย55 60 65เงี้ยวิ่งไม่เกินนี้นะครับ ความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับความเป็นจริงนะครับ ยืนพื้นต้องมี70นะครับยืนพื้นเนี่ยต้องมี70โดยเฉพาะงานห้างอย่างผมเนี่ย นะครับ ความเป็นจริงมันต้อง70แต่ถ้าเราไปวิ่งตาม เส้นทางที่ทางหลวงชนบทเนี่ยเราวิ่ง60ได้เพราะว่าเรา มันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างอันตรายแต่ว่าถ้ามันเส้นทางอย่างเงี้ยเส้นทางหลวงเส้นทางหลักเนี่ย นะ เราก็วิ่งยืนพื้นประมาณ70 75ประมาณนี้ ก็เป็นความเร็วที่มันปลอดภัย สำหรับผมนะผมคิดว่ามันไม่ได้ เร็วจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปก็เป็นความเร็วที่ ปกตินะครับ แล้วเป็นความเร็วที่รถมันลอยตัวแล้วมันก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเหยียบเกินน่ะมันก็อีกเรื่องนะครับมันโอ้หลายอย่างครับไหนต้องเรื่องน้ำหนักเที่ยวนี้โอ้โหน้ำหนักเยอะกินรถกินน้ำมันเยอะไม่วิ่งแล้วไม่ลอยตัวรถหนักท้ายหนักหัวหนักนู่นหนักนี่ จริงๆปัญหามันถ้าใครจะบอกว่าโอ้มันก็คิดปัญหาเยอะแยะอะไรเงี้ยเออใช่มันปัญหามันเยอะจริงครับแต่พอมาทำจริงๆจะรู้ว่ามันปัญหามันเยอะจริงไอ้เรื่องเก็บไอ้ปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละ นะครับ มันก็คือปัญหา มันก็คือสิ่งที่จะต้องตอดคุณไปเรื่อยๆอ่ะ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลยวันนี้ เราออกตามเวลาเลย นะออก 5 โมงเย็นผมยกตัวอย่างงานเชียงใหม่แล้วกันออกตามเวลา ออก 5 โมงเย็น น้ำหนักโอ้ยเบามากเลยเที่ยวนี้รวมรถรวมอะไรแล้ว35 ตันโอ้ยสบาย อย่างเงี้ยเราวิ่งเลี้ยงเลทได้ไหมวิ่งได้ครับ วิ่งได้ครับ สบายๆเลยนะครับผม เราทำได้ในสิ่งที่เราคิดแน่นอนถ้าเราทำอย่างเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณออก 4 ทุ่ม แล้วเสือกน้ำหนักหนัก45 ตันด้วยอย่างเงี้ย เอาเรื่องนะ เป็นเรื่องขึ้นมาทันทีนะครับ เที่ยวนั้นผมบอกเลยว่า น่าจะขาดทุนน่ะ <laughs> น่าจะขาดทุนนะครับผม นี่คือความเป็นจริงนะครับผมทุกคนไม่ใช่ว่า เฮ้ยราคานี้เราวิ่งได้ราคานี้เราวิ่งได้อะไรเงี้ยคุณต้องคิดจากเรท3เลยนะครับ แล้วคนที่ ตัดงานมาให้เราวิ่งเหมือนกันนะครับ พวกนี้นี่สำคัญมากเลยนะครับ คนที่แบบว่า มีเขาเรียกว่าอะไรมีโอกาส ที่เข้าไปเอางานมาให้รถวิ่งเนี่ย ครับ ก็ไม่ได้รู้ตรงจุดนี้นะครับผมไม่ได้รู้ว่า ไองานแบบนี้งานแบบนี้หน้างานอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่ รถวิ่งไม่ทันรถรอบโน่นรอบนี่มันเป็นแบบนี้มันจะเป็นอะไรมันจะยังไงอะไรเงี้ย คือเขาคิดแล้วเขาคำนวณไม่ได้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยคนที่แบบทำขนส่งส่วนมากก็จะเติบโตจากการที่ เริ่มจากเป็นเด็กรถเลยนะเป็นเด็กรถขึ้นมาขับรถแล้วก็มาเป็นซื้อรถมาเป็นเถ้าแก่มาเป็นเริ่มมีเถ้าแก่เยอะมีอะไรเยอะเงี้ยนะครับ คนเหล่านั้นนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะคือเขาเข้าใจครับเขาเข้าใจหน้างานเข้าใจระบบขนส่งมามันก็ต้องมีเที่ยวที่มัน ไม่ได้มั่งไม่ได้ได้มั่งอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะคิดเป็นค่าเฉลี่ยแล้วเป็นราคาออกมาที่ทำยังไงเขาถึงจะอยู่ได้นะครับนั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ เขาก็จะคิดราคาที่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนไป10 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าผมดูนะตามแบบข้อมูลอะไรพวกเนี้ย ผมว่าคนที่ทำขนส่งเนี่ยคือรวยนะ คือมีเงินนะ มีแบบว่าในระดับแบบ อยู่ได้ทำธุรกิจได้สบายการแข่งขันมันก็ไม่ได้สูงผมว่ามันก็ไม่ได้แข่งกันดุเดือดบ้าคลั่งอะไรถึงขนาดทุกวันเนี่ยแต่ว่าถ้าเราคิดจริงๆอ่ะมันก็คือ sideway แหละเอ้ยไม่ใช่ มันก็คือเขาเรียกอะไร มันก็คือวัฏจักรนะครับวัฏจักรของราคางานนั่นแหละนะครับที่มันก็ต้องมีอย่างนี้แหละอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันขนส่งมันง่ายนิดเดียวถ้าไม่มีรถเข้าไปวิ่งถ้าบอกว่าราคางานถูกเกินก็แค่เพิ่มราคานะพอเพิ่มราคาปากต่อปากบอกกัน เป็นคุณอยากจะแนะนำ ญาติพี่น้องไหมล่ะนะครับผมถ้าสมมติว่าไปเชียงใหม่เนี่ย ราคา 35,000 อย่างเงี้ยนะครับผม หักค่าน้ำมันไป 15,000 อย่างเงี้ยแล้วเหลือ 20,000 นะครับราคางานดีๆอย่างเงี้ย นะครับ เป็นใครก็อยากจะแนะนำญาติพี่น้องตัวเองมาทำก็สุดท้ายแล้วก็ดึงก็ซื้อรถก็อะไรกัน เกิดการบูมกันขึ้นนะครับผม ปากต่อปากว่าเอ้ยราคางานรีบมาต้องทำต้องเนี่ยที่นี่ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วเมื่อรถมันเยอะขึ้น งานมันน้อยหรือว่ามันเป็นช่วงยิ่งขนส่งเนี่ยมันจะเป็นช่วงนะครับ ช่วงหนึ่งที่งานมันจะน้อยมากที่ช่วงหน้าฝนเนี่ย ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันงานมันจะน้อยมากเลยแบบ แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่แบบงานเยอะเยอะแบบเยอะเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วรถมันก็มีความสามารถคนขับมันก็มีความสามารถ ในระดับที่มันทำได้นั่นแหละนะครับ ยิ่งมีกฎหมายเข้ามา ควบคุมอีกว่ารถบรรทุกวิ่งได้ไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณเอา60เลย คูณเข้าไป24ชั่วโมงเลยครับ ขับแม่ง24ชั่วโมงเลยไม่ต้องหยุดไม่ต้องจอดไม่ต้องอะไรขับ2คนไปเลยนะครับ คิดแบบนั้นเลย นะผม แล้วก็เอาค่างวดค่านู่นค่านี่อะไรต่างๆนานาค่าสึกหรอพวกเนี้ยมาคิดมาคำนวณดูว่ามันจะอยู่ได้ไหมกับราคางานที่เขาให้มา ลองคิดให้มันสุด ลองคิดให้มันสุดดูครับ ลองคิดให้มันสุดดูแล้วก็มาคิดตามความเป็นจริงว่าเราทำได้แค่ไหน รถคันหนึ่งมีความสามารถคนคนหนึ่งมีความสามารถขับได้แค่ไหนแล้วกฎหมาย มันบังคับใช้ ความเร็วเท่าไหร่เราจะต้องทำรอบต่อรอบต่อวัน กี่ชั่วโมงเราไปเชียงใหม่กี่วันกี่ชั่วโมงเราถึงจะกลับมา แล้วเราถึงจะได้อีกหนึ่งรอบ ลองคิดความเป็นจริงดูครับ สิ่งที่ผมพูดนี่คือความเป็นจริงนะ ลองคิดดูนะครับ สำหรับคนที่แบบถามผมเข้ามาบอกเฮ้ยธีรวัชกัก ไม่อยากให้เราไปวิ่งด้วยหรือเปล่าอะไร ก็ คือมันก็มีสิทธิ์คิดครับ ผมไม่ได้ห้ามมีสิทธิ์คิดเลยนะครับผมไม่ได้ห้ามเลยแต่ว่าเท่าที่ผมบอกผมพูดความจริงทั้งนั้น นะ ผมพูดความจริงเลยนะครับหลายคนไม่ชอบให้ผมพูดความจริงนะครับ พอพูดความจริงแล้วก็รับไม่ค่อยได้กัน นะครับ ถามว่าแล้ว ทำไมผมบอกว่าขนส่งมันไม่ดีแล้วผมยัง ทำอยู่ก็ คนเราการที่จะเปลี่ยนจากอาชีพหนึ่งไปสู่อาชีพหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับส่วนตัวผมเองก็พยายามดิ้นเพื่อที่จะไปจากอาชีพนี้เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วมันก็ เราเดินสายอาชีพนี้มาเป็น10 ปีแล้ว ผมก็อยากจะสู้ในแบบที่ว่า ผมก็บอกให้กับทุกคนนี่แหละว่าความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้นะราคางานเนี่ยเรามาไกลมากๆเราตกต่ำมากๆนะครับนี่แหละในสิ่งที่ผมพูดคือผมนี่แหละในสิ่งที่ผมกำลังจะทำให้มันดีขึ้นไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือมันแย่ลงแต่ในความคิดของผมคิดว่า ถ้าเราบอกว่าวันนี้ราคางานขนส่งเรามันตกต่ำมากเลยอ่ะมันห่างไกลจากความเป็นจริงมากเลยอ่ะ นะครับคนที่ทำอยู่นี่คือแบบ กระอักเลือดนะ กระอักเลือดนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ทำได้อยู่มันไม่ใช่ว่า ทำไม่ได้ซะทั้งหมดมันก็เป็นทุกวงการนั่นแหละมันก็มีคนที่ขาดทุนและคนที่ได้กำไรคนที่อยู่รอดในตลาดอยู่รอดในเขาเรียกอะไร อยู่ในวงการให้มันอยู่รอดอะไรอย่างงี้มันก็มีนะครับ เราจะไปบอกทั้งหมดเลยว่าเอ้ยมึงทำไม่ได้แล้วมึงไปบอกคนอื่นว่าเขาทำไม่ได้ มันก็ แบบนี้คือมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ถูกคือมันยังมีคนที่ทำได้อยู่ แต่ว่าคุณก็ต้องไปหาเส้นทางไปหานู่นนี่นั่น อย่างที่ผมบอกว่า แต่เวลาที่คนที่พูดจริงๆส่วนมากก็คุณก็ไม่เชื่อหรอก นะครับคุณก็ไม่เชื่อหรอก เพราะคุณก็ ไม่รู้อ่ะนะครับ แต่ส่วนมากที่ผมเคยคุยส่วนมากเขาจะบอกว่าธีรวัชไม่อยากให้ผมไปวิ่งด้วยเหรออะไรเงี้ยคือไม่ใช่นะไม่ใช่คือผมพูดความเป็นจริง พี่ลองคิดดูนะผมบอกราคาพี่ไปอ่ะ พี่ลองไปคิด คำนวณ พี่คิดได้อยู่แล้วนะครับพี่รู้อยู่แล้วว่ารถน่ะประเภทหัวลากอ่ะมันวิ่งกี่กิโลต่อลิตร ถ้าพี่รู้เรื่องนี้พี่ก็คิดได้หมดเลยนะครับ พี่ต้องรู้ก่อนว่ารถที่พี่จะใช้เนี่ยมันวิ่งได้กี่กิโลต่อลิตร มันกินเชื้อเพลิงกี่กิโลต่อ1ลิตร อันนี้สำคัญมากๆนะครับ มันไม่ได้สำคัญว่าวันนี้คุณจะใช้วอลโว่หรือคุณจะใช้อีซูคุณจะใช้เครื่องกี่ร้อยแรงอันนี้มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วกันนะ อีซู306นะคุณจะใช้ก็ได้มันเป็นรถที่ดีแน่นอนมันเป็นรถที่ดีผมเองผมก็อยากจะใช้เหมือนกัน รถที่ดีๆอ่ะนะผมแต่ความเป็นจริงอ่ะมันใช้ไม่ได้ไง ถ้าเอาอีซู36มาผ่อนเดือนละ 47,000 50,000 อย่างเงี้ย ถามว่าอยู่ได้ไหมรายได้ 5-6 หมื่นเงี้ย แล้วจะกินอะไรอ่ะส่งแค่รถก็หมดแล้วนะ ค่าสึกหรอยังไม่ได้เลย นะครับ นี่แหละนี่คือความจริงครับนี่คือความจริงความจริงที่มันไปต่อไม่ได้นะครับ อย่างวันนี้เรามีรถ1คัน เรามีรถ1คันแต่รถเราไม่มีงวดเลย รถเราไม่มีงวดนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องจริงเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็น ทุกที่หรือเปล่านะ คือมันไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้ยังไงล่ะธีรวัฒน์มันไปต่อไม่ได้ตรงที่ว่า วันนี้สมมุติว่ารถเราไม่มีงวดเลยอะ แต่เราวิ่ง อยู่แล้ว เราเหลือเดือนละประมาณ 70,000 แล้วกัน 70,000 70,000 นี่สำหรับขนส่งเนี่ย ประเภทหัวลากขึ้นไปเนี่ยผมถือว่าเป็นรายได้ที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆไม่พอกับค่าใช้จ่ายรายปีด้วยซ้ำไป ไม่พอกับการที่เราจะทำแล้วเหนื่อยกับอาชีพนี้นะครับผมเพราะว่าการทำอาชีพนี้การลงทุน ในขนส่งเนี่ยมีปัญหายิบย่อยเยอะแยะมากมายนะครับผมที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกน้องเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับมันเยอะมาก ทุกอย่างมันมีปัญหาทั้งนั้นแหละนะครับผม แต่ขนส่งเนี่ยมันจะแบบว่าจะทำให้คุณเสียสุขภาพจิตนิดนึง นะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ มันไปต่อไม่ได้ก็คือว่า สมมุติว่าคุณอยากจะจ้างลูกน้องแล้วแหละอยากจะเพิ่มรถอีกคันหนึ่งนะครับ แต่คิดคำนวณดูแล้วเนี่ยมันไม่เหลือแล้วมันไปต่อไม่ได้มันก็คืออยู่ที่ว่า มันก็อยู่ที่คันที่คุณขับไปแหละถ้าคุณจะคิดไปต่อมันก็ไปต่อไม่ได้แล้ว เราก็โตไม่ได้แล้วพอโตไม่ได้เสร็จปุ๊บคนที่อยากโตมันก็ อาจจะยังไงอะคือหมดกำลังใจอะหมดความท้าทายอะใช่ไหม คนเราไม่ว่าทำอะไรก็ช่างอะ ผมเชื่อเลยว่าคนที่ออกรถคันหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็คงคิดว่ามีคันที่สอง นะครับต้องมีคันที่สองคันที่สามคันที่สี่นะครับเพราะคนเรามันหยุด ไม่ได้หรอกครับมันหยุดไม่ได้หรอกในเมื่อถ้าเกิดมันมีช่องทางที่จะทำได้ครับ คนเราทำแน่นอนแต่ว่าถ้ามันทำไม่ได้ถ้าเราไปฝืนเนี่ยปุ๊บเนี่ยยิ่งงานขนส่งแบบเนี้ยนะครับค่าใช้จ่ายสูงๆแพงๆแบบเนี้ยยางเส้นหนึ่ง ก็ถ้ายางดีๆก็เป็นหมื่นนะครับแล้วสภาพถนนการจราจรทุกอย่างอะไรประมาณนี้ นะครับสภาพถนนเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้ เละอย่างกับอะไรนะครับแล้วก็ทำให้ช่วงล่างเราเสียไปนะครับปีหนึ่งซ่อมรถกับช่วงล่างนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าช่วงล่างเฮ้ยก็เปลี่ยนคอไม้เปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนอะไรแค่ ปี2ปีครั้งเองนะครับใช่ปี2ปีครั้งเอง นะครับมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรบ่อยใช่ไหมล่ะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันหลวมนิดนึงเนี่ยสิ่งที่มันต้องกินเลยก็คือยางหน้านะ ยางหน้านี่เปลี่ยนปีละครั้งก็ โอ้ก็ถือว่า ก็ถือว่าหนักอยู่เหมือนกันนะครับลองเอาไปคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยถ้าปีหนึ่งเราเปลี่ยนอย่างใส่ของ Bridgestone เลยเนี่ยก็ปีหนึ่ง ใส่ของ Bridgestone ใส่295ดีๆหน่อยนะครับก็ จะอยู่ประมาณ 20,000 นะ 20,000 กว่า 20,000 ตีซะ 24,000 25,000 กลมๆมา เอาไปคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อเดือน นะต่อวัน นะเฉพาะแค่ค่ายางอย่างเดียวก็วันละเท่าไหร่แล้ว เดือนละเท่าไหร่แล้ว นะ เอาไปละมันก็คือค่าสึกหรอรถนั่นแหละใช่มันก็คือค่าสึกหรอแต่เวลาที่คุณไปรับงานเอางานออกมาราคางานเท่านี้ แล้วคุณไม่คิดเลยค่าสึกหรอน่ะคุณคิดแค่ว่าหักค่าน้ำมันแล้วคุณเหลือเท่านี้อ่ะ บางคนที่ไปเอางานมาเขาคิดอย่างนี้จริงๆแล้วเขาคิดแค่นี้จริงๆเขาไม่ได้คิดว่าค่าสึกหรอคุณเท่าไหร่หรอกรถประเภทตั้งแต่18ล้อขึ้นไปผมอยากให้คิดค่าสึกหรออยู่ที่ประมาณ 1.5 บาทต่อ1กิโลนะครับผม นะแล้วมันจะอยู่ได้ครับแล้วมันจะอยู่ได้ บางคนไม่รู้ว่าจะคิดค่าสึกหรอยังไงนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคนที่ เคยมีรถเก่าๆมาก่อนแต่ว่าก็ศึกษาวงการนี้อยู่แบบจริงจังพอสมควรเพราะผมเองก็อยากจะไปต่อในวงการนี้มากอยากจะไปต่อในสิ่งที่ผมรักมากนะครับแต่ว่า ความเป็นจริงเราก็ต้องเบรกความคิด เบรกในสิ่งที่เราคิดว่าเอ้ยเราชอบเรารักเราอยากจะเป็นเราอยากจะมี แต่ความเป็นจริงอ่ะเราต้อง มันก็ต้องคิดอย่างนี้แหละครับ มันก็ต้องเบรกความคิด เบรกความฝันเบรก หยุดคิดก่อนว่าไอ้ความเป็นจริงกับความที่เราฝันเนี่ย นะผม มันต้องเป็นจริงได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราฝันว่าอยากจะมีรถ เราอยากจะมีรถดีๆขับสักคันนึง แต่ว่าราคางานราคาอะไรเราคิดแล้วเนี่ยโอ้มันอยู่ไม่ได้เลยนะครับผม เราอาจจะทำความฝันเราสำเร็จนะครับ แต่ครอบครัวเราต้องมีกินด้วยนะ เงินเราต้องเหลือไปหาครอบครัวด้วยนะเงินเราต้องไปหาให้ ลูกไปโรงเรียนไปจ่ายค่าเทอมลูกนะ ต้องเหลือไปนู่นไปนี่ด้วยมั้งต้องใช้ชีวิตนะครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้เราซื้อรถในแบบที่เราอยากจะมีอยากจะได้แล้วสำเร็จ แต่ว่าข้างหลังเป็นไง ต้องไปหมุนเงินกระจุยกระจายเลยเป็นหนี้ขึ้นไปเรื่อยๆยางแตกเส้นหนึ่งก็ต้องไปหาหยิบยืมคนอื่น จะต่อประกันภาษีแต่ละปีก็ต้องไปหาหยิบยืมมา มันก็วนลูปอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริงนะ ส่วนใครจะว่าผมยังไงก็ตามสบายนะตามสบายเลยนะ ผมพูดเรื่อง มันจะจริงหรือไม่จริงก็มันอยู่ที่ประสบการณ์ที่เราผ่านมามันอยู่ที่เราเห็นมาอยู่ที่ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แค่นั้นเอง นะครับ วันนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ อยากจะให้ทำร้ายแบบว่าทำร้ายจิตใจทำร้ายความฝันของหลายๆคนที่ฝันอยากจะมีรถเป็นของตัวเองทุกคน ที่ขับรถบรรทุกเนี่ยผมเชื่อนะ ถ้าใจไม่รักไม่มีความฝันตรงเนี้ย ก็ อาจจะทำงานนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำไปทุกคนก็ต้องมีความฝันนะครับอยากจะมีเป็นของตัวเองสักวันหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะผมว่า 90% เลยต้องมีความคิดอย่างนี้นะครับ ข้างหน้ามีด่านตำรวจนะครับก็คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าผมก็พูดไปเยอะแล้วเนาะถ้าผิดใจยังไงถ้าไม่ถูกผิดหรือว่าข้อมูลผิดยังไงก็ขอโทษขออภัยนะครับผมทุกคนในสิ่งที่ผมพูดก็แค่อยากให้ทุกคนหยุดคิด นะครับว่าความเป็นจริงนะทุกวันนี้เราอยู่ห่างไกลจาก ราคางานที่มันจะอยู่ได้จริงๆนะครับค่าสึกหรอเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยว่าเราไม่มีแน่นอนนะครับเราจะมีแค่ เหลือจากค่าน้ำมันแค่นั้นแหละทุกวันนี้นะครับผม พูดให้ชัดเจนกันไปเลยนะครับก็คือน้ำมัน 70% นะครับ กำไร 30% กำไรเนี่ย เราจะต้องหักอะไรบ้าง1คืองวดรถ2คือค่าสึกหรอคุณต้องไปคิดเองว่าคุณจะหักเท่าไหร่ นะครับผม3คือค่าเหนื่อยที่บริหารจัดการถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ขับเองนะคุณจะคิดเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณเป็นเงินเดือนของคุณแล้วกันนะว่าคุณค่าบริหารจัดการเนี่ยคุณจะคิดเท่าไหร่คุณก็คิดไปกี่เปอร์เซ็นต์ใน 30% นั้นคุณก็หักไป ค่าภาษีครบประกันต่อปี เฉลี่ยแล้วปีนึงตกเท่าไหร่ 150,000 คุณก็หารออกมาเลยว่าตกปีตกเดือนเท่าไหร่ตกวันเท่าไหร่นะครับก็เอามาลบกับ 30% นั้นนะครับนี่คือความเป็นจริงครับคิดแบบนี้ครับ นะประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปหางานที่มันเฮ้ยดีกว่านี้ ราคางานเหลือ กำไร 50-50 โอเคเลยกำไร 50-50 ผมถือว่าปานกลาง ผมถือว่าปานกลางในระบบขนส่งนะเพราะขนส่งผมจะบอกตลอดว่าค่าใช้จ่ายเยอะมาก นะค่าใช้จ่ายเยอะมากและค่าใช้จ่ายแต่ละทีเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ นะครับผม แล้วราคาเท่าไหร่เหรอ ถึงจะดีนะ ราคาจะต้อง พลิกกลับมาเลยครับผม น้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเติมต่อเที่ยวเนี่ยต้อง 30% นะครับ 30% เฉพาะแค่ค่าเชื้อเพลิงอย่างเดียว 30% นะครับอีก 70% เนี่ยคือกำไรที่เราจะได้แล้วเอาไปแบ่งค่างวดค่าลูกน้องค่าประกันค่าอะไรต่างๆนานาค่าสึกหรออะไรก็ว่ากันไป นี่คือสิ่งที่เราจะอยู่ได้แต่ทุกวันนี้เราอยู่ห่างความเป็นจริงมากๆนะครับแค่นี้แหละครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมทุกคนที่เข้ามารับฟังแล้วก็นั่งฟังจนจบเนาะ สวัสดีครับผมไม่มีอะไรเยอะเลยนะสวัสดีครับ เป็นการเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองนะครับทุกคน ไปแล้วครับวันนี้ผมก็เดินทาง3ที่นะครับมีท่าตะโกแล้วก็มีหนองบัวแล้วก็กลับมาจบที่ลาดยาวนครสวรรค์นะครับงานวันนี้3ที่ครับสวัสดีครับ ตอบคำถามหลายๆคนนะก็เป็นทั้งคำถามแล้วก็เป็นทั้งการเล่าสู่กันฟังนะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผม โอเคครับผมคอมเมนต์ได้ครับผมว่าผมพูดไม่ถูกตรงไหนหรือผมพูดผิดตรงไหนนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยผมไม่โกรธใครอยู่แล้วนะครับผมรับฟังทุกปัญหารับฟังทุกไม่ใช่รับฟังทุกปัญหาคือรับฟังทุก ปัญหาก็ได้นะครับรับฟังทุกปัญหาก็ได้ผมยังไงก็ได้นะครับคือผมว่ารับฟังมุมมองทุกคนนะครับผม ผมก็อยากจะรู้มุมมองทุกคนเหมือนกันนะโอเคครับผมพูดยาวไปก็เดี๋ยว ประมาณนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับผมทุกคนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ